สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่ารักระยะทางไกลนะคะสำหรับผู้หญิงไทยที่แบบว่าเอออยากมีแฟนฝรั่งเนี้ยแล้ว คือไม่ไว้ใจว่างั้นเถอะว่ารักระยะทางไกลอ่ะมันมันเป็นยังไงเนาะแล้ว เขาจะเปลี่ยนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเปลี่ยนใจไหมถ้าเราอยู่ห่างๆกันแล้วเนาะก็ อันนี้ก็จะแต้วก็จะพูดคำคำถามนี้นะคะก็แต้วจะมีคำตอบให้เนาะก็เมื่อก่อนนะคะแต้วอายุยี่สิบสามปีเนาะแล้วก็คบกับแฟนเยอรมันนะคะก็สองปีค่ะที่คบกันอะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็คือเขาก็จะโทรมาหาทุกวันเนาะ ประมาณนั้นแหละเขาจะโทรมาหาทุกวันแล้วก็ เราก็คุยกันทุกวันอยู่แล้วเนาะ เออมันก็มันก็ไม่ มันก็ปกติอะค่ะเขาไม่เปลี่ยนใจนะบางคนนี่คนเยอรมันนี่บางคนเนี่ยแบบรักจริงมากเลยนะ เขาก็จะไม่เปลี่ยนใจค่ะแต่บางคนที่แบบว่าคือ ให้ระวังไว้เลยสำหรับที่พูดฝรั่งที่พูดไทยได้นะก็บางคนก็ดีบางคนก็รู้เยอะไง เออแต้วก็พูดอย่างนั้นเนาะก็บางคนก็ก็คือถ้าเกิดเขาพูดไทยได้นี่เขาก็จะเริ่มเลือกได้เยอะนะคะแต่บางคนก็แบบว่ามาเรียนภาษาไทยที่นี่แล้วก็กลับไปที่เอ่อไปเที่ยวที่เยอรมันนะบางคนก็สังเกตดูในนี้นะคะเออแต่ส่วนมากไอ้พวกพูดทะลึ่งทะลึ่งต่างๆเนี่ยจะพ้นฝรั่งที่มันพูดภาษาไทยได้แล้วเนี่ยไม่ค่อยในว่าไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะคะ เออ อืม ก็ แต่เขาก็รักจริงอะค่ะเพื่อนๆนะอันนี้ไม่มีปัญหาเลยสำหรับเอ่อเรื่องเอ่อรักระยะทางไกลนะคะ ก็ถ้าใครมีเรื่องสงสัยอะไรก็ถามแต้วได้ค่ะตอนนั้นก็รักระยะทางไกลเดี๋ยวนี้มันมีมันมีอะไรอะไม่ว่าทั้งเป็นทั้ง WhatsApp ทั้ง ไลน์ นะคะทั้ง Facebook ทั้งเนี่ยคือมันเป็นแบบเราไม่ต้องเสียเงินแพงๆเหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนแฟนแต้วอาจจะโทรมาหาแต้วทั้งทีนะก็ต้องเสียเงินเสียทองเยอะแยะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยโทรกันแค่อาทิตย์ละครั้งแค่นั้นเองนะคะอาทิตย์ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เขาได้เปลี่ยนใจเขาก็ยังมาหาแต้วนะคะเขายังมาหาแต้วทุกปีนะคะ ก็คบกันสองสองปีเพื่อดูใจกันสองปีนะคะแล้วเราก็ขอบอกว่าเออระยะทางระยะห่างกันแล้วเนี่ยสองปีที่เราคบมาเราก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็เขาก็เลยลงมาแล้วก็ทำเรื่องวีซ่าให้แต้วขึ้นไปที่นู่นนะคะก็ วีซ่าช่วงนั้นอ่ะจะยากค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนจะมีแบบว่าคนไทยถูกหลอกขายเนาะ ประมาณนั้นแหละเออ แต้วก็ยังเด็กด้วยเนาะก็วีซ่านี่ทำยากมากเพื่อนๆเพราะว่าเรายังเด็กด้วยแล้วเอ่อประจวบเหมาะมีข่าวร้ายๆเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับคนไทยด้วยไง เขาก็เลยยาก อืมถ้าใครประสบปัญหาเกี่ยวกับวีซ่าตอนนี้นะคะแต้วขอฝากให้กำลังใจด้วยนะคะสู้ๆค่ะเพื่อนๆนะแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรค่ะ คลิปนี้ก็คุยแค่นี้แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาอยากจะถามแต้วนะคะ ถามได้เลยค่ะ เออแต้วยินดีตอบเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า